สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่องของเฮงครับ เฮงบอลเต็ง Channel ครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆ สั้นๆ กระชับครับผม วิเคราะห์บอลวันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกครับ มีทุกลีกเลยครับ มีแทบจะทุกลีกเลย ห้า ลีกดังมีครบหมดครับ วันนี้เฮงคัดมาทั้งหมด แปด คู่ครับ จากทัศนะของเฮงเองครับ คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างซัสเซาโลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับ คู่ที่สองครับ เอลเช่ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับ คู่ที่สามครับ เอซีเวนิชครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลีครับ คู่ที่สี่ครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่ที่ห้าครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับ คู่ที่หกครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ คู่ที่เจ็ดครับ เอ เอส โรม่าครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของกายารีครับ และคู่ที่แปด คู่สุดท้ายครับ อาตาลันตาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานครับ และสำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับ ที่ต้องการตัวเต็งเน้นๆ เด็ดๆ วี ไอ พี ครับ สามารถแอดไลน์หาเฮงได้เลยครับ ที่ แอส ไอ ครับ เฮงเจ็ดแปดเก้า ครับ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ
มาดูในส่วนของทัศนะที่เฮงให้ไปเมื่อคืนนะครับ วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า ครับ คู่แรกครับ แมนซิตี้พบกับเชลซีครับ เฮงให้แมนซิตี้ไปก็ตามคาดครับ จ่าฝูงครับเฉือนเอาชนะรองจ่าฝูง ด้วยสกอร์ของเควินเดบรอยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ถัดมาครับเบอร์นลีย์กับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ฟรีไปครับ คู่นี้เลื่อนไปครับ คู่ถัดมาครับวูฟแฮมตันกับเซาท์แฮมตันครับเฮงให้ไปที่วูฟแฮมตัน ก็ตามคาดครับวูฟแฮมตันชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับครึ่งแรกนำก่อนด้วยครับ คู่ต่อมาครับเฮงให้ไปที่เอฟเวอร์ตันครับนอริชพบกับเอฟเวอร์ตันครับ คู่นี้น่าเสียดายครับ ครึ่งแรกนอริชนำก่อนเลยครับ สองศูนย์ ครับ ไม่คิดว่าบ๊วยของตารางจะ มาฮึดในเกมนี้ครับคู่นี้เฮงให้เอเวอร์ตันไปก็แพ้ไปนะครับ คู่ถัดมาครับนิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ดครับคู่นี้เฮงให้ไปที่นิวคาสเซิล จะจบเกมอยู่แล้วครับนาทีที่แปดสิบแปดครับวัตฟอร์ดก็ พลิกครับกลับมาเสมอนิวคาสเซิลได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้เสียไปครับ และคู่สุดท้ายครับคู่นี้เด็ดสุดๆครับบอกเลยว่าเฮงโคตรเซ็งครับผม คู่นี้ครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ครึ่งแรกครับแมนยูนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับครึ่งหลังก็มาได้ประตูจากบูโน่ เฟอร์นันเดสอีกหนึ่งลูกครับนำสองประตูต่อศูนย์ คิดว่าน่าจะจบแล้วครับ สองศูนย์ แฟนผีแฟนแมนยูก็น่าจะยิ้มแล้วแต่ ทันทีครับที่แอสตันวิลล่าเปลี่ยนคูตินโญ่ลงมาครับก็ ช่วย support ในเกมครับและก็ทำประตูได้ด้วยครับ คู่นี้จบไปครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับน่าเสียดายมากๆเลยครับ ในส่วนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นเน้นเด็ดเด็ด วี ไอ พี ครับสามารถ add ไลน์มาเฮงได้เลยครับที่ แอส ไอ ครับเฮงเจ็ดแปดเก้าครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ
เรามาเริ่มดูในส่วนของคู่แรกของวันนี้เลยนะครับ เจ้าถิ่นครับซันซอโลครับทีมอันดับสิบของตารางครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับทีมอันดับสิบสองของตารางครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นซัสเซาโลต่ออยู่ปอปอครับ มาดูสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดครับว่าเป็นยังไงครับ ห้านัดหลังสุดครับซันซอโลเก็บชัยได้สี่นัดครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ ศูนย์ครับ อัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซัสเซาโลครับห้านัดหลังสุดครับก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับ ในนัดล่าสุดครับเพิ่งบุกไปยำเอมโปลีถึงถิ่นครับห้าประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับ ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเวโรนาครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับ นัดล่าสุดก็เล่นในรังครับโดนใบแดงไปด้วยครับแพ้ซาแรนิตาน่าไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับซันโซโล ได้สิบเสียแปดผลต่างประตูสองครับส่วนเวโรนาได้เจ็ดเสียเก้าผลต่างประตูลบสองครับ มาดูในส่วนของแฮนดิแคปราคาย้อนหลังกันครับ ซันโซโลครับราคาปอปอซันโซโลกินราคาอยู่สามนัดแพ้ราคาสองนัดส่วนเวโรนาครับ กินราคาสองนัดแพ้ราคาสามนัดครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ในค่ำคืนนี้ครับ ก็ซันโซโลและเวโรนาก็ยังคงจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ มาดูในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของเฮงเลนครับคู่นี้เฮงมองจากราคาแฮนดิแคปแล้ว คาดว่าซันโซโลครับน่าจะเฉือนเอาชนะเวโรนาไปได้ครับเพราะว่าได้เปรียบได้ได้เล่นในรังด้วยครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่เจ้าถิ่นซันเซาโลครับผม มาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้เลยนะครับในศึกลาลีกาสเปนครับ เอลเช่ครับทีมอันดับสิบหกของตารางครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับแปดของตารางครับ บียาร์เรอัลครับคู่นี้คิกออฟเวลาสองทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ ทีมเยือนอย่าง บียาร์เรอัลต่ออยู่ครึ่งลูกครับมาดูในส่วนของสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เอลเช่ครับห้านัดหลังสุดไม่ชนะบียาร์เรอัลเลยครับเสมอสามแพ้สองครับ แต่ก็กินราคาอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูในส่วนของห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับ เอลเช่ครับห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับในนัดล่าสุดก็เพิ่งไปเฉือนเอาชนะเอสปันยอนได้ครับ ถึงถิ่นเอสปันยอนเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างบียาร์เรอัลครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งยันเสมอแอตเลติโกมาดริดในรังได้ครับซึ่งนัดนั้นแอตเลติโกมาดริดโดนใบแดงไปด้วยหนึ่งคนครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเอลเช่ได้เจ็ดเสียห้าผลตั้งประตูสองครับส่วนบียาร์เรอัลครับยิงได้เยอะครับ สิบหกลูกเลยครับเสียเจ็ดครับผลตั้งประตูอยู่เก้าครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับผมในราคาครึ่งลูกครับ เอลเช่ครับห้านัดหลังสุดกินราคาทุกนัดครับส่วนบียาร์เรอัลครับกินราคาสองนัดแพ้ราคาสามนัดครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เอลเช่ครับกองหน้าก็ยังคงเป็นลูคัสเปเรสครับและกูนาโดมาเซโลคามิโลครับผมส่วนบียาร์เรอัลครับก็ยังคงเป็นเคราร์โมเรโนครับ ก็มาดูในส่วนของบทวิเคราะห์ของเฮงในคู่นี้เลยครับคู่นี้เฮงมองแล้วจากสถิติ และราคาเปิดมาแบบนี้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเอลเช่ครับ คาดว่าเอลเช่ไม่น่าแพ้ในบ้านครับน่าจะยังเสมอหรือพลิกล็อกเอาชนะได้ครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่เอลเช่ครับ มาดูกันต่อในคู่ที่สามของวันนี้ครับในศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับเอซีเวนิสครับทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางครับอย่างเอมโปลีครับคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เสมอครับ อยู่ฝั่งไหนก็ได้ครับมาดูในส่วนของสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ห้านัดหลังสุดครับ เอซีเวนิสครับชนะสองเสมอสองแพ้ต่อเอมโปลีหนึ่งครับซึ่งในนัดล่าสุดครับก็เพิ่งไปเฉือนเอาชนะเอมโปลีถึงถิ่นได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่น เอซีเวนิสครับ ห้านัดหลังสุด เอซีเวนิสครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับ นัดล่าสุดไปเยือนอาตาลันตาครับก็แพ้อาตาลันตาครับ สองประตูต่อศูนย์ครับนัดก่อนหน้านั้นก็โดนใบแดงไปด้วยครับ เล่นในรังโดนเอซีมิลานมายำถึงถิ่นสามประตูต่อศูนย์ครับ มาดูในส่วนของผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีบ้างครับเอมโปลีห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ นัดล่าสุดครับเอมโปลีครับ โดนซันซาโลมาเยือนครับโดนซันซาโลบุกยำในรังของตัวเองนะครับเอมโปลีนัดนั้นโดนใบแดงไปด้วยสกอร์นัดนั้นห้าประตูต่อหนึ่งครับซันซาโลมาถล่มถึงถิ่นเลยครับเปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดครับของทั้งสองทีมครับ คู่นี้เสียเยอะทั้งคู่ครับเอซีเวนิสได้ห้าเสียสิบครับผลตั้งประตูลบห้าครับส่วนเอมโปลีครับได้สิบเอ็ดเสียสิบหกเช่นเดียวกันครับผลต่างประตูลบห้าครับมาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับ ราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ เอซีเวนิสกินราคาไปสองครั้งครับ เจ้าหนึ่ง แพ้สองครับ ส่วนเอมโปลีครับ กินราคาสามครั้ง เจ้าหนึ่งแพ้หนึ่งครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับ ตัวผู้เล่นของ เอซีเวนิสยังไม่มาครับ ส่วนเอมโปลีครับ ก็ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังมีฟรานเชสโกครับ อันเดพินามอนติครับ สำหรับคู่นี้ครับ เฮงมองแล้วเฮงขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีครับ เพราะว่าบอลสามหน้าแบบนี้ครับ เปิดมาราคาเสมอแบบนี้ เลือกฝั่งไหนก็ได้ครับ แต่เฮงมองจากสถิติการเล่นย้อนหลังและสถิติราคาแฮนดิแคปครับ ดูแล้วเอมโปลีน่าจะกินราคากว่าไม่น่าแพ้ครับ น่าจะเก็บชัยกลับออกไปได้ครับ คู่นี้เฮงเลือกไปที่เอมโปลีครับ คู่ที่สี่ของวันนี้ครับ เฮงมองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับ ทีมอันดับสามของตารางครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ ทีมอันดับสิบสามของตารางครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของการพบกันครับ คู่นี้เคยพบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ในนัดที่ลิเวอร์พูลไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ เบรนท์ฟอร์ดยันเสมอลิเวอร์พูลในรังไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกัน ของเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ ห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามครับ มาดูในส่วนของ ผลบอลครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดครับลิเวอร์พูลได้เก้าเสียเจ็ดครับผลต่างประตูสองครับ ส่วน เบรนท์ฟอร์ดครับได้เจ็ดเสียเก้าผลต่างประตูลบสองครับเสียประตูเยอะกว่าลิเวอร์พูลครับ ราคามาดูในส่วนของราคาครับ ราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้ลิเวอร์พูลกินราคาไปทั้งหมดสี่นัด จากห้านัดหลังสุดครับ เสียหนึ่งนัดครับ ส่วน เบรนท์ฟอร์ดครับ ราคาลูกครึ่งเปิดมาแค่สองครั้งเท่านั้นครับ กินราคาหนึ่งนัดและก็เสียหนึ่งนัดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังมีเดโกโจต้าครับเฟอร์มิโน่ครับ เจมิลเนอร์ก็ก็ยังลงกันครบครับ ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ ก็มีอีวานโทนี่ครับ ไบรอันเอมบูโมครับ ดูจากสถิติและราคาแล้ว เฮงมองว่าครับเจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลครับน่าจะเก็บชัยไปได้ครับสองลูกน่าจะไหวอยู่ครับ คู่นี้เฮงขอมองไปที่เจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลครับ คาดว่าน่าจะถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ของวันนี้เลยนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับ ขุนค้อนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลีดยูไนเต็ดครับ ทีมอันดับ สิบหก ของตารางครับ เวสต์แฮมอยู่อันดับ สี่ ของตารางครับ คู่นี้คิกออฟเวลา สามทุ่มตรงครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่ออยู่ ครึ่งควบลูกครับ มาดูในส่วนของการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ เวสต์แฮม ห้า นัดหลังสุด ที่พบกับลีดครับชนะไปถึง สี่ ครับเสมอ หนึ่ง และยังไม่แพ้ให้แก่ลีดยูไนเต็ดเลยครับใน ห้า นัดหลังสุด เวสต์แฮม ห้า นัดหลังสุดที่ทุกรายการครับ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ครับ ก็ถือว่าฟอร์มดูดีเลยทีเดียวครับ นัดล่าสุด เล่นในรังครับ ก็เอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ครับ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนลีดยูไนเต็ดครับ ผู้มาเยือนครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ครับ นัดล่าสุดก็ เพิ่งมาเยือนเวสต์แฮมถึงถิ่นเหมือนกันครับ ในศึก เอฟ เอ ครับครับ ก็แพ้ต่อเวสต์แฮมไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ และคิดว่าวันนี้ครับ น่าจะซ้ำรอยเดิมแน่นอนครับ มาดูในส่วนของเปรียบเทียบผลบอล ห้า นัดหลังสุดครับ เวสต์แฮมได้ สิบสาม เสีย หก ผลต่างประตู เจ็ด ครับ ก็ถือว่า ยิงเยอะเสียน้อยครับ ส่วนลีดยูไนเต็ดครับได้ หก เสีย สิบเจ็ด ครับ เสียประตูอย่างเยอะเลยครับ ผลต่างประตูลบ สิบเอ็ด ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังในราคาครึ่งควบลูกครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด กินราคาไป สอง นัดครับ แพ้ สาม นัด ส่วนลีดยูไนเต็ดเช่นเดียวกันครับ กินราคา สอง นัด แพ้ราคา สาม นัดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ก็ผู้เล่นก็ยังคงคล้ายเขาคงเดิมครับ ก็ยังมีอันโตนิโอเหมือนเดิมครับ ส่วนลีดยูไนเต็ดครับ ก็ยังมี เดนิเอลเจมส์ครับ ที่สามารถลงสนามได้อย่างปกติครับ คู่นี้ครับเฮงมองแล้วจากสถิติและราคาและนัดล่าสุดที่เพิ่งพบกันมาในศึก เอฟ เอ ครับครับ เวสต์แฮมก็ชนะ ลีดยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์และนัดนี้ครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นเดิมครับ น่าจะเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้อีกครั้งครับน่าลีดยูไนเต็ดไม่น่าจะมาล้างตาเวสต์แฮมได้ครับ คู่นี้เฮงมองไปที่เจ้าถิ่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ในส่วนของคู่ที่ หก ของวันนี้ครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่นี้คิกออฟเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ เป็นคู่ระหว่าง ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เสมอครับ อยู่ฝั่งไหนก็ได้ แต่ตอนนี้น่าจะไหลไปปอปอแล้วครับ อยู่ที่ฝั่งของเจ้าถิ่นครับสเปอร์ครับต่อปอปอครับ มาดูในส่วนของการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็เป็นสเปอร์ครับที่เก็บชัยไปได้เหนือกว่าครับ ชนะ สาม คู่นี้ไม่เสมอกันเลยครับใน ห้า นัดหลังสุด ก็แพ้ต่ออาร์เซนอลไป สอง ครับ นัดล่าสุดครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เพิ่งไปเยือนอาร์เซนอลถึงถิ่นครับก็แพ้ครับแพ้ออกมาครับอาร์เซนอลก็เก็บชัยไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับมาดูในส่วนของสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับก็ ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับก็ในนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เชลซีในรังของตัวเองมาครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในคาราบาวครับครับนัดก่อนหน้านั้นก็ เอฟ เอ ครับครับก็ชนะมอร์แคมไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับซึ่งมอร์แคมก็ ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังสักเท่าไหร่ครับมาดูในส่วนของอาร์เซนอลครับห้านัดหลังสุดครับ อาร์เซนอลห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ซึ่งในนัดล่าสุดในศึกคาราบาวครับครับก็สามารถยันเสมอลิเวอร์พูลได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดนั้นอาร์เซนอลโดนใบแดงใบด้วยครับ นาทีที่ยี่สิบสี่โดนใบแดงไปแล้วครับไปทหารแล้วหนึ่งนายครับโอ้โห แต่ก็ที่เหลือก็ยันเสมอลิเวอร์พูลได้ครับมาดูในส่วนของเปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดครับสเปอร์ได้ห้าเสียห้าผลต่างประตูศูนย์ครับ ส่วนอาร์เซนอลยิงเยอะครับเสียแค่สี่ประตูผลต่างอยู่ที่เจ็ดครับมาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับราคาเปิดมาปอปอแบบนี้สเปอร์ไม่ค่อยกินราคาสักเท่าไหร่ครับกินราคาไปหนึ่งนัดเท่านั้น ที่เหลือเสียหมดเลยครับส่วนอาร์เซนอลครับเปิดราคาปอปอมาสองนัดครับ กินเอ้ยเปิดราคาปอปอมาห้านัดครับกินราคาสองนัดเสียสามนัดครับ ก็ดูดีกว่าเจ้าถิ่นสเปอร์ครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์หน้าเป้าก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนครับ ส่วนตัวเจ็บก็ยังมีซอนฮึงมินครับซอนฮึงมินก็ยังเจ็บอยู่ครับลูคัสมูล่าแฮร์รี่วิงก็ยังได้ลงเหมือนเดิมครับ ส่วนอาร์เซนอลครับก็กองหน้าก็ยังคงเป็น เอ็นเคเทียครับอาเล็กซองรากาแซกครับบูกา โยซาก้าครับก็ยังอยู่กันครบครับ สำหรับคู่นี้ครับเฮงมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับน่าจะยันเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ครับ หรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ พลิกชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่นในรังของสเปอร์ได้เลยครับคู่นี้เฮงขอมองไปที่ อาร์เซนอลครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ มาดูกันต่อในคู่ที่เจ็ดครับคู่รองสุดท้ายของวันนี้ครับ ในศึกเซเรียอาอิตาลีครับเอสโรม่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายารีครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเอสโรม่าต่ออยู่ลูกควบครับเอสโรม่าครับห้านัดหลังสุดที่พบกับกายารีครับก็ชนะไปถึงสามครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับ ก็ในนัดล่าสุดครับก็เพิ่งไปเฉือนเอาชนะกายารีได้ถึงถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของ เอสโรม่าครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ นัดล่าสุดครับก็ ยันยูเวนตุสไม่ไหวครับยูเวนตุสมีสิบคนก็พลิกกลับมาชนะโรม่าได้ครับในรังของตัวเองเลย ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามครับนัดนั้นมันจริงๆครับยิงกันไปยิงกันมา ส่วนกายารี่ครับห้านัดหลังสุดครับ ชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเฉือนเอาชนะโบโลญญามา อย่างสุดมันครับสองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูเปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดครับเอสโรมาได้สิบเอ็ดเสียเก้าผลตั้งประตูสองครับส่วนกายารี่ได้เจ็ดเสียเก้าผลตั้งประตูลบสองครับ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับมาดูในส่วนของ ราคาแฮนดิแคปย้อนหลังของทั้งสองทีมครับ ห้านัดหลังสุดครับเอสโรมาครับกินราคาสี่นัดเสียหนึ่งนัดเท่านั้นครับ และในนัดนั้นก็เสียครึ่งครับส่วนกายารี่ครับ ห้านัดหลังสุดก็กินราคาสี่นัดครับและก็เสียเต็มหนึ่งนัดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับ เอสโรมากองหน้าก็ยังคงเป็นแทมมี่ อับราฮัมครับส่วนกายารี่ครับ ก็ยังเป็นปาโวเลตตีครับ ดูแล้วครับคู่นี้เฮงขอมองไปที่เจ้าถิ่นเอสโรมาครับ น่าจะ ลูกแรกถ้าลูกแรกมาไวครับลูกสองตามมาแน่นอนครับ ลุ้นกินเต็มครับคู่นี้เฮงขอมองไปที่เจ้าถิ่นเอสโรมาครับ คาดว่าน่าจะถล่มกายารี่ได้ครับ และมาดูในส่วนของคู่ที่แปดครับคู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงในค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ยังอยู่ที่ศึกเซเรียอาอิตาลีครับอาตาลันตาครับทีมอันดับสี่ของตารางครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงครับอย่างอินเตอร์มิลานครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานต่ออยู่ปอปอครับมาดูในส่วนของสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดครับอาตาลันตาห้านัดหลังสุดไม่ชนะอินเตอร์มิลานเลยครับ เสมอไปสามครับแล้วก็แพ้ต่ออินเตอร์มิลานไปสองนัดครับ มาดูในส่วนของสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับ ห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็ถือว่าดูดีครับ อัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูในส่วนของผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับอินเตอร์มิลาน ดีกว่าครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้เลยครับ แต่กินราคาน้อยกว่าครับน้อยกว่าเจ้าถิ่นอาตาลันตาครับ ห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับอาตาลันตาได้สิบเอ็ดเสียเจ็ดผลตั้งประตูสี่ครับ ส่วนอินเตอร์มิลานครับยิงอย่างเยอะครับเสียน้อยมากครับได้สิบสามเสียสองผลตั้งประตูสิบเอ็ดครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับอาตาลันตา ราคาปอปอแบบนี้อาตาลันตากินราคาไปถึงสามนัดครับแล้วก็ เสียสองนัดครับส่วน ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับราคาปอปอแบบนี้กินราคาไปสองนัดครับเสียไปสามนัดครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับ อาตาลันตาตัวผู้เล่นยังไม่มาครับส่วนอินเตอร์มิลานก็มาแล้วครับ ก็ยังคงเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับกองหน้าก็ยังคงเป็นเอเดนเชโก้ครับ มาติเนสครับก็ยังอยู่กันครบครับ ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงมองแล้วครับว่า อินเตอร์มิลานครับน่าจะเฉือนเอาชนะอาตาลันตาในรังของอาตาลันตาไปได้ครับคู่สุดท้าย คู่นี้เฮงฟันธงไปที่ อินเตอร์มิลานครับ เรามาสรุปทัศนะของเฮงทั้งหมดที่ให้ไปวันนี้นะครับทั้งหมดแปดคู่ครับ คู่แรกครับในศึกกันโชซีเรียอิตาลีครับซันเซาโลพบกับเวโรนาเฮงเลือกไปที่ ซันเซาโลครับ คู่ที่สองครับเอลเช่ครับในศึกลาลิกาสเปนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับ เฮงคิดว่าเอลเช่ไม่น่าแพ้ครับน่าจะยันเสมอบียาร์เรอัลได้ครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่เอลเช่ครับ คู่ที่สามครับกลับมาที่ศึกซีเรียอาอิตาลีครับเอซีเวนิสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลีครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเสมอเลือกฝั่งไหนก็ได้บอลสามหน้าเฮงขอมองไปที่ที่ผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีครับ คาดว่าน่าจะเก็บชัย จากเอซีเวนิสไปได้ครับ คู่ที่สี่ครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้เฮงคิดว่าครับหงแดงลิเวอร์พูลมีดีพอครับที่จะ ยำเบรนท์ฟอร์ดได้ครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่ลิเวอร์พูลครับ คู่ต่อมาครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับลีดยูไนเต็ดครับคิกออฟเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกัน เฮงมองว่าเวสต์แฮมครับขุนค้อนครับมีดีในบ้านครับไม่น่าจะแพ้ลีดยูไนเต็ดครับ คู่ถัดมาครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับกับอาร์เซนอลครับ เฮงมองว่าครับช่วงนี้สเปอร์ไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่ครับตั้งแต่ขาดซอนฮึงมินไปครับ อาร์เซนอลครับน่าจะมายันเสมอหรือพลิกเอาชนะ เก็บชัยกลับออกไปได้ครับคู่นี้เฮงมองไปที่อาร์เซนอลครับ คู่ถัดมาครับคู่ที่เจ็ดครับ เอ เอส โรม่ากับกายารีครับในศึกกันโชซีเรียอิตาลี เฮงมองไปที่ เอ เอส โรม่าครับ คาดว่ามีดีพอครับน่าจะยำกายารีในรังของตัวเองได้ครับและคู่สุดท้ายครับ คู่อาตาลันตาครับกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เตะดึกสุดเลยเตะที่ตีสองสี่สิบห้านาทีครับ เฮงมองไปที่จ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานครับน่าจะเก็บชัย กลับบ้านได้ครับน่าจะเก็บชัยกลับออกจากรังอาตาลันตาไปได้ครับ หนึ่งลูกมีแน่ครับรอเม็ดสองเม็ดสามมา ตามครับผม สำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นๆเด็ดๆ วี ไอ พี ครับสามารถแอดไลน์มาหาเฮงได้เลยครับที่ เอส ไอ เฮง เจ็ดแปดเก้า ครับและอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เฮงด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ